สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนหน้าจอของ Xiaomi นะคะ เครื่องนี้เป็น Xiaomi Redmi 12C นะคะ ของลูกค้าจอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้ด้านล่างนะคะ อันนี้ด้านข้างนะคะ
นี่พี่ทักมาใช่ไหมจ๊ะ
แล้วก็อันนี้ด้านบนนะคะ
พี่เอา
นี่นะคะ
จอแท้
ค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะ แล้วก็มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับเปลี่ยนหน้าจอนะคะ
ราคาพร้อมเปลี่ยนจะอยู่ที่ 1,490มีประกันให้7 วัน แล้วก็แถมฟิล์มฟรีนะคะ
อันนี้ ทัชสกรีนนะคะ อันนี้เราจะวาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยจุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันจะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ
ตอนนี้จอพี่มันเป็น เพี้ยน ชอบเป็นภาพซ้อนเดี๋ยวหนูเช็คตัวเครื่องให้อีกทีหลังจากใส่จอของทางร้านนะคะ
นี่นะคะ
ว่าตอนนี้หนูเข้า
จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันจะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ
ไม่ได้ ว่า ใช้งานได้ปกติไหม
ค่ะเพราะว่า มันตกอะค่ะ ก่อนหน้านี้ก็คือมันไม่ได้เป็นอะไรเลยมันเป็นอะไรแค่นี้
นี่นะคะทัชสกรีนหน้าจอได้ต่อไปสีจอนะคะ
หลังจากตกก็เป็นแบบนี้เลย
ไม่เคยเสียไม่เคยเข้า
นี่นะคะ สีจอไม่เพี้ยนไม่มีเดพิกเซลไม่ขึ้นเส้นนะคะ
แต่ว่าจออาจจะ พอดีไว้บนหลังคารถ
คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ
เครื่องพี่มีรหัสล็อกหน้าจอ
ต่อไปสัมผัสนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ดอกจัน 0 สี่เหลี่ยม
หนูขอเบอร์พี่ค่ะ ค่ะ
023
023
สัมผัสได้นะคะ
3222
ทวนเบอร์นะคะ 097
อันนี้หน้าจอลื่นไหลไม่มีกระตุกนะคะ สามารถดูคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ